โอ้โหหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสามมาครับ ดันเบี้ยไปเบี้ยริม กระบองคู่ครับผม เม็ดขึ้นครับ มาตาม เบี้ยขึ้นครับ เม็ดขึ้นไป ม้าเทียม ดันแล้วดันแล้ว ม้าเทียมครับต้องดัน นี่มัมนี่ครับลอดช่องนี้ก็ต้องรีบมัม อืม หน้าคุณครับ อืม อ่ะแย่เข้าไป โดดเปล่าพี่ลีลาเปล่า ไม่ลีลาเว้ย ดันขึ้นไป โคนมาว่ะ ไปครับมา จะปรับตำแหน่งนิดนึงนะครับโดดม้าเล่น โดดม้าเล่นโดดม้าเล่น นั่นแน่กินเว้ย อืม กินครับ เขาน่าจะเอาโคนดันมานะดันโคนดันมาจริงด้วย อืม เราก็ถอยครับผม นั่นแน่จะทำอะไรเหรอไปครับโดดครับ ดันขึ้นไป นั่นแน่ แดกแม่งเลยขังเรือตัวเองทำไม อืม ขังเรือตัวเองกินดีครับ อุตส่าห์ขังให้ ดันเข้าไป เนี่ยอะไรวะ มาอีกตัวมาอีกตัว มันป้องกันม้าเหรอ เอาไงเอาไงต่อครับอ่ะเดี๋ยวลองเดิน อืมจะทิมสินนะ อ่ะดันเข้าไปครับ น้องคนถอยหน่อยเร็ว ไปแล้วลากกันเดี๋ยวเขาจะต้องโคนแทงม้าท่านผู้ชมมาเป็นสูตร อ่าโอเค เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็ดันเลยท่านผู้ชมเปรี้ยวครับผมเป็นเปรี้ยวมัม แล้วเราก็ หงายเลยแม่งเลยดีไหม หงายเลยแล้วกัน อย่างครับใจเย็นครับมาตรงนี้ก่อน ถึงม้าเขาจะหนีได้แต่มันก็จะวุ่นวายมากๆนะท่านผู้ชม ทำอะไรวะ อืม อ่ะแย่เข้าไปครับ ต้องโดนแล้วล่ะไอ้โคน โคนเจ้าต้องฟรีแล้วแหละ เอาละมาขอหม่ำก่อนครับโคนฟรี ลูกกระบอย อร่อยหม่ำ เบี้ยจะฟรีตามแล้ว นั่นแน่ มาอีกตัวมาอีกตัว โอเค โอเค ทำอะไรวะโหแม่งกินเลยเว้ย กินเลยครับอร่อย ลุกครับ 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 นั่นแน่ อื้อหือ อ่ะ สักอีกสักตัวหนึ่งดิ โอ้เซ็งจอร์ด กินไม่ไหว ลุกเข้าไปครับ น้อยเนี่ย กินมาก กินเบียร์ ป่วนไปเรื่อยครับ <laughs> กินแล้ว โคนดันไล่ม้าป่ะครับพี่ นั่นแน่ ทำอะไรเหรอ ลูกหนึ่งทีครับ ทำอะไรครับ กินแล้วครับผม อ่า <laughs> ไปครับ ปรับใหม่ครับ เอาโคนไปไถ กินไม่ได้หรอก ม้าพี่ผูกอยู่ <laughs> เอาเว้ย พี่มัม กินครับผม ดันกันไป ดันเข้าไปครับ โคนบู โคนบู อืม ดันเข้าไป น่า รู้ตัวนี่หว่า อืม ไม่ได้เว้ยเฮ้ย อ่ะ กินก่อนก็ได้ครับ กินก่อนก็ได้ กินก่อนก็ได้ อ้าว ดันเบียร์เว้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอกินม้าหน่อยวะ ม้ามันน่ากิน แต้มมารคือเขาจะอ่าโอเคอันนั้นถือว่าเดินถูกต้องนะครับ อืมไม่เป็นไรครับพวกเราเยอะ ไปครับผม ทำอะไรเหรอ เจ้าทำอะไรเหรอ ดันมาก็หม่ำครับง่ายๆเลย ไปครับผม ไปครับ บีบครับบีบ บีบแล้วก็ทำลายไป อ่ะบีบเข้าไปครับบีบเข้าไป ยังไงเจ้าก็เสร็จ ยังไงเจ้าก็เสร็จ ดันเข้าไป ตีประชิดครับ ง่ายครับผม ไปครับบีบ บีบเข้าไป บีบเลยครับ มานี้ <laughs> กินเข้าไป มาครับผม ไปครับ ทำไงพี่ ลุกเข้าไป โอ้โอ มาครับมาครับ ไปครับผม อ่ะมาคอม ไปครับ ลุกครับผม ลุกเข้าไป มาครับ ดันเข้าไป อ้อมครับไม่ให้ออก <laughs> ดันเข้าไป ลุกครับผม ลุกเข้าไปครับ